อุปกรณ์ตัวนี้เราจะเรียกว่ารางซีนะครับผม รางซีใช้สำหรับ ยึดแคมประกับรางซีเพื่อยึดท่อนะครับผม เราจะใช้ยึด ท่อเหล็กนะครับผม การติดตั้งและการใช้งานนะครับ เราจะตัดใช้งานก็ประมาณ 6-7 เซนนะครับผมประมาณนี้นะครับ ตัดออกมา จากนั้นก็ไปยึดติดกับผนังนะครับผม จากนั้นเราก็จะนำแคมประกับรางซีตัวนี้นะครับ มาใส่ไว้นะครับ มาใส่ลักษณะแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็นำท่อมาใส่เข้าตรงกลางนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ท่อร้อยผ่านตรงนี้นะครับผม จะวางเป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้งก็ได้นะครับผม ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับผมสำหรับการใช้งานรางซี